นะครับของเหรียญสตางค์รูซึ่งถ้ามองผิวเผินแล้วนะครับเป็นเหรียญห้าสตางค์รูแบบปกติไม่น่าจะมีอะไรพิเศษเลยด้วยซ้ำครับแต่คุณรู้ไหมว่าเหรียญนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมพบเจอนะครับสำหรับเหรียญห้าสตางค์รูและผมยินดีจ่ายใครมีสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าคุณเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินสูงถึงเหรียญหนึ่งนะสูงสุดถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวครับเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญห้าสตางค์รูรุ่นนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมประภัสศิระเรือวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับไลน์นี้นะครับนะวันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญห้าสตางค์รูเพราะว่าเหรียญนี้นะครับทาง เอฟ ซี ของร้านปาหนันได้ติดต่อเข้ามานะว่ารับซื้อหรือเปล่านะครับเราก็ตีราคาไปซึ่งตอนแรกนะเรายังคิดอยู่ในใจเลยว่าเฮ้ยมันจะจริงเหรอเราจะมีการค้นพบแบบนี้จริงเหรอนะเราก็เลยนะทำการลองไปเช็คดูของเราก่อนว่าเฮ้ยนะมีอะไรที่พิเศษแตกต่างอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะจากนั้นก็คือตกลงราคาให้ราคาไปให้ราคาไปแล้ว เอฟ ซี ก็เอามาให้เราถึงหน้าร้านกันเลยทีเดียวครับจะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้ถ้าคุณดูจบนะครับคุณมีเหรียญสตางค์รูแบบนี้นะครับคุณสามารถติดต่อหาผมได้นะครับตามทุกช่องทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดครับดูข้อมูลของเราให้จบก่อนนะครับร้านของเรานั้นนะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเราไม่มีเรียกเก็บค่าอะไรทั้งนั้นนะครับอยากขายเหรียญให้เราขายได้เลยครับไม่มีค่าจองคิวไม่มีค่าใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นระวังคุณจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันมาทุกรูปแบบจริงๆครับใช้วิจารณญาณให้มากๆและดูข้อมูลของเราเท่านั้นนะครับนะถ้าคุณไปดูข้อมูลจากที่อื่นมาแล้วมาขายเราระวังแป๊กครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ใครมีเหรียญแบบนี้ต้องบอกเลยว่านะครับนะเบื้องต้นสภาพเน่าๆเนี่ยผมให้ไปก่อนเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทสภาพเน่าๆนะคุณจะนะประมาณอย่างนี้นะไม่เน่าจนเกินไปนะสนิมกัดจนมองไม่เห็นอะไรแล้วอันนี้ไม่เอานะเฮ้ยนะเอาเฉพาะแบบเนี้ยสภาพผ่านใช้แบบเนี้ยเบื้องต้นคือ หนึ่งพัน บาทเลยสูงสุดคืออาจจะได้ถึง ห้าพัน บาทหรืออาจจะไปถึงหมื่นเลยครับอยู่ที่สภาพความสวยถ้าแบบว่าสวยๆนะ grading ออกมาแล้วผ่านเนี่ยผมผมจ่ายได้นะผมจ่ายได้นะถือว่าเป็นเหรียญที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันเป็นอย่างไรนั้นนะครับนะวันนี้คุณหยิบเหรียญของคุณขึ้นมาเลยครับนะใครมีเหรียญห้าสตางค์รูขอเป็นห้าสตางค์รูห้าสตางค์รูนะครับหยิบขึ้นมาก่อนเลยนะเบื้องต้นนะครับนะคุณดูเลขห้าของผมก่อน เลขห้า ห้าสตางค์รู ห้าสตางค์รูนั้นทำออกมาหลายแบบครับแล้วห้าสตางค์รูรุ่นนี้คือรุ่นที่ทำออกมาเป็นรุ่นสุดท้ายครับเป็นรุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้ายอย่างไรนั้นนะผมขออนุญาตอ้างข้อมูลของหนังสือเล่มนี้ครับนี่คือหนังสือกระสาบเมืองสยามนะครับโดยคนที่ทำออกมาคือคุณหมอนายแพทย์นะครับชัยยศนะครับนะก็อาจารย์ของนักสะสมหลายคนนะครับก็นะทำหนังสือข้อมูลนะเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้เข้ามารวบรวมข้อมูลไว้ว่าเหรียญสตังค์รูรุ่นสุดท้ายของไทยนั้นนะครับทำออกมาในสมัยนี่รัชกาลที่แปดนะครับซึ่งห้าสตางค์รุ่นนี้นะครับเป็นห้าสตางค์อุณาโลมครับซึ่งห้าสตางค์อุณาโลมนั้นนะต้องบอกเลยว่าในสมัยรัชกาลที่แปดนั้นนะครับห้าสตางค์นั้นนะครับทำออกมาทำออกมาเพียงสองปีนะครับคือปีสองสี่เจ็ดแปดนะครับสองสี่เจ็ดแปดและสองสี่แปดศูนย์ครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าปีสองสี่เจ็ดแปดนั้นนะครับนะผลิตในปีสองสี่เจ็ดเก้าเนื่องจากว่านะครับปีสองสี่เจ็ดแปดนะฮะตอนแรกเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยได้ทำการสั่งให้โรงกษาปนะครับโรงกษาปนะบรัสเซลนะครับโรงกษาปบรัสเซลประเทศเบลเยียมนะครับนะทำเหรียญห้าสตางค์ปีสองสี่นะเจ็ดแปดขึ้นมาแต่ช่วงนี้นะก็ไม่รู้ว่านะครับนะช่วงนั้นนะไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเนาะนะสั่งทำที่ต่างประเทศแล้วปรากฏว่าก็ไม่ได้ผลิตในปีสองสี่เจ็ดแปดนะมันมีเหตุการณ์อะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเลยสั่งทำในปีสองสี่เจ็ดเก้า ปีสองสี่เจ็ดเก้านั้นนะครับทางนะทางรัฐบาลไทยเนี่ยนะก็ได้สั่งให้โรงกษาปบรัสเซลทำการผลิตออกมาแต่ปรากฏว่าคือตอนนั้นจะเป็นแม่ตาสองสี่เจ็ดแปดเขาเขาก็เลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะใช้แม่ตาสองสี่เจ็ดแปดอะทำออกมาในปีสองสี่เจ็ดเก้าหลังจากนั้นนะครับประเทศไทยนะครับก็ได้มีการนะเปลี่ยนมาผลิตเองนะสิบสตางค์ห้าสตางค์เนี่ยไม่สั่งผลิตจากต่างประเทศแล้วครับไม่สั่งผลิตจากต่างประเทศแล้วนะครับก็มานะสั่งนะสั่งมาผลิตเองนะที่โรงกษาปไทยเองนะครับเป็นสตางค์เนื้อนิกเกิลปีสองสี่แปดศูนย์ สองสี่แปดศูนย์นะครับซึ่งนะสองสี่แปดศูนย์นี้นะครับนะ ผลิตที่ไทยนะผลิตที่ไทยเองผลิตที่นะทางนะประเทศไทยเองนะครับแล้วนะครับนะตอนที่ทำตอนนั้นนะน่าจะทำอยู่ราวๆประมาณนะครับนะประมาณเอ่อยี่สิบล้านเหรียญ ผลิตนะยี่สิบล้านเหรียญนะยี่สิบล้านเหรียญสำหรับห้าสตางค์รูสองสี่แปดศูนย์หลายคนตอนนี้นะครับอาจจะมีนะห้าสตางค์รูปีสองสี่แปดศูนย์ที่ผลิตถึงยี่สิบล้านเหรียญแล้วความพิเศษมาอยู่ที่ตรงไหนยังไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะครับในราคาห้าสตางค์รูธรรมดาเนี่ยอันนี้จริงๆนะมันดูแล้วผิวเผินไม่มีอะไรพิเศษเลยห้าสตางค์รูธรรมดาเนี่ยนะราคาที่เล่นกันนะครับนะต้องบอกเลยว่าราคาจะเล่นกันนะผ่านกันใช้เนี่ยห้าบาทสิบบาทสวยๆอาจจะแปดสิบร้อยแต่ ความไม่พิเศษของเหรียญนี้นั้นนะครับมองตาเปล่าคุณมองไม่ออกครับใช้กล้องยังไงคุณก็มองไม่ออกคุณจะต้องตรวจสอบกับผมตามนี้ก่อนเลยนะวิธีตรวจสอบเบื้องต้นเราจะมาดูกันที่น้ำหนักกันก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำหนักสตางค์ห้าสตางค์รูเหรียญนี้นะฮะห้าสตางค์รูอุณาโลมจากธรรมดาครับไม่มีอะไรเลยนะดูน้ำหนักก่อนเลยครับน้ำหนักของเหรียญนี้ น้ำหนักของเหรียญนี้อยู่ที่สองกรัมครับสองกรัมนะไม่มีอะไรพิเศษนะสองกรัมใช่ไหมสองกรัมนะแล้วเหรียญทั่วไปหนักเท่าไหร่เหรียญทั่วไปน้ำหนักอยู่ที่ สองกรัมนะนี่คือสองสี่เจ็ดแปดนะเดี๋ยวผมไปดูสองสี่เจ็ดแปด สองสี่เจ็ดแปดอันนี้ก็สองกรัม ชิ้นนี้ สองกรัม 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 คุณรู้ไหมว่าเมื่อกี้นะไม่มีอะไรพิเศษเลยนะไม่มีอะไรพิเศษเลยมองตาเปล่าเนี่ยยังไงคุณก็มองไม่ออกไม่มีอะไรพิเศษเลยเนี่ยนะอ่าผมให้ดูเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างกันเลยนะเดี๋ยวผมไม่รู้ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าเหรียญของผมอยู่ตรงไหนเฮ้ยผมไม่รู้แล้วว่าเหรียญของผมนั้นอยู่ตรงไหน นะอยู่ตรงไหนนี่นะ ไม่รู้แล้วนะไม่รู้นะสิ่งที่เราจะเอามาเช็คดูนะสิ่งที่ผมจะเอามาเช็คดูว่าเหรียญนี้มีความพิเศษยังไงคุณหานี่เลยครับแม่เหล็กเลยแม่เหล็กเลยนะนี่คือแม่เหล็กนะนี่ไม่ใช่ไข่มุกดำแบ็คเพร์ลหรืออะไรไม่ใช่นะนี่คือแม่เหล็กครับโดยเหรียญปกติทั่วไปนั้นเอาใส่ไปเลยครับปั๊บใส่เข้าไปแล้วนะ เฮ้ยหลายเหรียญนี่ติดครับนะดูติดฮะนี่นะดูนี่นะดูติดนะครับดูติด นี่ดูติดนะแต่ มีอยู่หนึ่งเหรียญที่แม่เหล็กดูดไม่ติดครับ อ่านะแม่เหล็กดูดไม่ติดนี่คือนี่ดูดติดนะเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญเหล่านี้ผมจะเอาพวกนี้ออกไปเกะกะมากอ่าเนี่ยดูตามนี้เลยนะผมเอาออกไปละ เนี่ยอยู่นี่หมดเลยนะนี่นะ นี่นะเหรียญนี้นะ เนี่ยครับผมดูดทุกจุดละน้ำหนักก็เท่ากันไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลย นี่แหละนะอานุภาพของการผลิตเหรียญในประเทศไทยนะเหรียญที่ต่างประเทศเนี่ยนะ ต้องบอกก่อนว่าเหรียญดิบนะเขาสั่งมาจากต่างประเทศนะต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นเหรียญนี้ไส้ในอาจจะไม่ใช่เหล็กครับโดยข้อมูลแล้วนะครับนะเหรียญอันนี้คนมักจะเรียกว่าตังเหล็กสตังเหล็กกันเพราะว่ามีเหล็กอยู่ข้างในแล้วเคลือบด้วยนิกเกิลด้านนอกแต่เหรียญนี้นะข้างในนี้นะครับอาจจะเป็นนิกเกิลล้วนๆหรืออาจจะเป็นทองแดงข้างใน เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรืออาจจะเป็นเนื้อเงินนะถ้าเป็นเนื้อเงินนี่แพงเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเนื้อเงินเนี่ยนะแบบนี้แล้วเป็นเนื้อเงินนะผมยินดีรับซื้อนะผมให้สูงถึงหลักหมื่นเลยผมให้ถึงหลักหมื่นเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับนะดูไม่ติดแล้วเป็นเนื้อเงินตอนนี้ดูไม่ติดเรายังไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะเป็นเนื้ออะไรนะครับเป็นเนื้ออะไรเรายังไม่รู้เลยนะฮะเนี่ยนะเพราะถ้าเป็นเงินแม่เหล็กดูไม่ติดอยู่แล้วเออนี่แหละนะครับนะน้ำหนักก็สองกรัมปกติเลยครับ ปกติเลยไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรพิเศษดูด้วยตาดูไม่ออกใครมีแบบนี้นะวันนี้ใครมีแบบนี้นะครับพิมพ์มาก่อนเลยครับมีครับมีค่ะจองไปก่อนเลยจองคิวก่อนเลยครับเพราะถ้าเราเจอกันเยอะๆ ถ้าเราเจอกันเยอะๆมันร่วงแน่นอนแต่ ต้องเข้าใจว่าผมเปิดร้านมาทำธุรกิจนี้รับซื้อของสะสมมีค่าเจอมาแล้วพบเจอของหายากหลากหลายนะ ผมยังไม่เคยได้แบบนี้มานะถ้ามันได้มันได้มานานแล้วเพราะว่าสตางค์รูเนี่ยผ่านมือผมน่ะเป็นหมื่นหมื่นเหรียญเป็นหมื่นหมื่นเหรียญแล้วผมเพิ่งเจอแบบนี้นะไม่รู้ว่าวันนี้นะครับนะเวลาทุกท่านดูไปเนี่ยทุกท่านดูข้อมูลผมไปเนี่ยอาจจะฉุกคิดขึ้นมาแล้วไปดูเหรียญที่ตัวเองมีอยู่ปรากฏว่าเราเจอขึ้นมาเจอขึ้นมาคุณส่งมาก่อนคุณได้เงินก่อนนะแต่นะถ้าวันหน้าถ้าวันหน้าเจอเยอะๆราคาร่วงนะแต่ถ้าผ่านไปเป็นปีเนี่ยนะคนดูเยอะคลิปนี้คนดูเยอะช่วยกันแชร์เลยหานะไปหาคนที่มีเนี่ยเผื่อญาติพี่น้องคุณมีแบบเนี้ยนะเวลาเจอกันเยอะๆเนี่ยนะราคาจะร่วงแต่ถ้ามันไม่เจอล่ะเหรียญนั้นราคาพุ่งนะ สามพัน ห้าพัน นะอนาคตอาจจะซื้อได้เลยวันนี้นะครับใครที่มีแบบนี้อยากขายผมติดต่อเข้ามาได้ยืนยันว่าผมรับซื้อจริงขอแค่ตรงตามที่เรารับถ้าไม่ซื้อแจ้งความจับผมเลยนะแล้วบอกเลยนะว่าผมเนี่ยไม่ ให้ทำใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นระวังนะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพจากประเทศเพื่อนบ้านแม่งทำเป็นธุรกิจเลยทำเป็นองค์กรใหญ่เลยมันร่ำรวยมหาศาลเงินสะพัดนับพันล้านหมื่นล้านแล้วมันยิ่งจะมีวิธีเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังให้ดีดูเฉพาะข้อมูลของร้านปาหนันเท่านั้นครับอย่าไปดูที่อื่นเพราะที่อื่นตอนนี้ก็อันตรายครับเพราะว่านะครับเดี๋ยวนี้นะครับนักสะสมหลายคนที่นะเล่นเฟซเล่นอะไรนะผันตัวเป็นมิจฉาชีพเยอะเศรษฐกิจมันแย่เออนะใครที่มีตรงตามที่ผมรับซื้อนะติดต่อตามนี้นะ Facebook ปาหนัน นะ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดอย่าลืมเข้ามา at sign นะแอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับส่งภาพมาประเมินราคาเนี่ยง่ายๆเลยนะวิธีการง่ายๆที่ทำให้ผมรู้นะคุณแค่เอาแม่เหล็กนะมาแต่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 มันนะแน่จริงกันแต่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 ไม่ดูด ลุ้นเลยเว้ย ตามนั้นเลยนะตามนั้นเลยนะครับผมอ่ะนะ